ใช่ค่ะหลังจากที่กลับมาจากโรงพยาบาลนะคะ ก็นี่เลยไปเจาะเลือดมา อ่า ก็จริงๆอ่ะที่ไปโรงพยาบาลเพราะว่าอ่าไปไปหาค่าไทรอยด์นะ หมอหมอตั้งใจจะนัด อ่า เดือนที่แล้ว อืม ซึ่งเดือนที่แล้วทำไมไม่ให้หมอเจาะ เพราะว่าเราเราก็ไม่เราก็ไม่กล้าไงว่าเออไทรอยด์เนี่ยเคยเป็นมาแล้วใช่แล้วทีเนี้ยมันก็เพิ่งหายไป แล้วทีเนี้ยหมอเขาก็เห็นเห็นคอเนี่ยทำไมยังโตอยู่เลย เขาก็เลยสงสัยว่าขอเจาะเลือด นะ อ่า อย่างวันเนี้ยไปเจาะเลือดใช่ไหม ผลออกมาว่า ไม่เป็นนะ จริงๆมันมันก็มีอยู่แค่นิดๆหน่อยๆแต่ไม่ถึงกับว่า หนักอะไร ถามว่าช่วงนี้มีอาการมือสั่นอะไรไหม หงุดหงิดไหมก็ก็ไม่มีนะพี่ๆโล่งใจได้เลย ก็ไม่ไม่เป็นนะคะ พยายามจะเลี่ยงกะหล่ำปี อ่าบรอกโคลี่ ทุกอย่างเลยแล้วกัน ให้ได้มากที่สุด อย่างที่อ่าไทรอยด์เนี่ย ที่เขาจะต้องห้ามกินสิ่งของแบบนั้นแบบนี้อะนะ เออ แต่ของที่ชอบอะแต่มันจำเป็นก็ต้องแบบเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ย พอดีแบบว่า เออ จะได้นอนหลับได้หน่อยนึง คือคือตอนที่รอฟังผลน่ะ ยิ่งที่แบบเฟลมากอะเฮ้ยจะกลับมาเป็นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย กลับมาเป็นอีกไหม แต่ก็ไม่เป็น โล่งอกมากค่ะ อืม ไม่เป็นแล้ว แต่หมอนัดอีกทีเดือนโอ้เดือนตุลาเลย อันนี้เดือนอะไรอะ สองเดือนกว่า น่าจะสองเดือนกว่ากว่ากว่า น่าจะสองเดือนเกือบ เกือบสามเดือนอะอืมเอาง่ายๆเกือบสามเดือน อืม เกือบสามเดือนไหมหรอ เกือบสามเดือนไหม อ่า ใช่ใช่หมอนัดอีกทีเดือนตุลานะคะ วันที่เจ็ดปีนี้เลย ซึ่ง มันก็เป็นแบบนี้ <laughs> มันก็เป็นแบบเนี้ย สู้ๆถามว่าสู้ไหม สู้ สู้ต่อไปทาเคชิคำถามนี้ต้องมาเสมอ ยาวหน่อยนะพี่ ก็คือแบบหายเฟลแล้วไง อุ้ยสุดยอด ขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่เป็นแล้ว ที่ภาวะพะวงมาหลายคืนอะเออ มันไม่เป็นแล้วนะ โล่งมาก อืม โล่งมากๆแม่